สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์นะครับวันนี้ ซึ่งในงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนำแนวทางลาวพัฒนาสูตรจับคู่บนล่างนะครับชุดเก้าคู่มาลงให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับผลลาวพัฒนาออกไปที่ หนึ่งสามศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ชุดจับคู่ของเราก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ไปกลับบนล่างนะครับชุดนี้ วันนี้ก็จะนำมาลงต่อให้กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับชุดแนวทางจับคู่ ชุดนี้นะครับ หลังจากนำมาลงให้กับท่านผู้ชมนะครับก็เข้าไปที่ ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ รวมสถิติก็จะเป็นที่ เข้ามาห้างวดติดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ตัวเน้นด้วยนะครับ ตัวเด่นให้ไปที่หกกับเจ็ดนะครับก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ในงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ชุดจับคู่บนล่างนะครับ ในงวดวันพุธนะครับก็เข้าไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ มาวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สูตรตัวเลขชุดนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับเข้ามาห้างวดติด หลังจากที่เคยทำไว้สี่งวดติดนะครับ มาในงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาที่ห้างวดติดนะครับ อันนี้คือสถิตินะครับก่อนหน้านี้เข้ามาสี่งวดติดนะครับ สองครั้งนะครับ มาครั้งล่าสุดก็เข้ามาสี่งวดติดแล้วก็หลุดนะครับ มาล่าสุดนี้นะครับ หลังจากหลุดก็มาเข้าบนล่างนะครับแล้วก็เข้ามาตลอดนะครับสี่งวดติด ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะผ่าน ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับก็ในที่สุดก็เข้านะครับเข้าไปที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ในงวดวันศุกร์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เป็นสูตรที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่ ยังเดินดีอยู่นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับกับสูตร ชุดจับคู่บนล่างชุดนี้นะครับ ได้เพียงเก้าคู่นะครับแล้วก็มีชุด มีตัวเน้นให้ด้วยนะครับเหมือนกับในงวดที่ผ่านมานะครับ ให้เด่นไปที่หกกับเจ็ดนะครับก็เข้าไปที่ เจ็ด หนึ่งนะครับ ในงวดของวันพุธนะครับที่นำมาลงเป็นงวดแรกนะครับ ก็ให้เด่นพลาดไปนะครับแต่ว่าก็เข้าไปที่ ชุดจับคู่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ก็มาดูในงวดนี้กันนะครับตัวเลขชุดจับคู่นะครับ เป็นงวดของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสองนะครับ งวดนี้ก็ได้ไปที่หกนะครับ ก็ได้ตัวเลขชุดเดิมนะครับ สามบวกสามคงที่นะครับก็ได้เท่ากับหกนะครับ งวดนี้ก็ได้ตัวเลขชุดเดิมนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับในงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า จะเข้าเป็นงวดที่หกอีกหรือเปล่านะครับ จับคู่ก็จะได้ชุดนี้นะครับ จับคู่มาก็จะได้ชุดเดิมนะครับ เป็นงวดของวันที่ยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวเด่นตัวเน้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ครับสูตรเลขเด่นเราจะนำมาจากสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าจะมีเลขเด่นนะครับ สูตรเก่าที่นำมาลงพร้อมกับสูตรจับคู่สูตรนี้นะครับ ในงวดวันศุกร์นะครับ ก็เข้าไปที่ตัวกลับเหมือนกันนะครับ ห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าสูตรเก่านะครับเป็นสูตรที่ไม่ต้องกลับนะครับ จริงๆสูตรเก่านะครับจะเข้าไปที่ หนึ่งเจ็ด นะครับ เผอิญมันมีสูตรนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่นำมาจับคู่ให้นะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็เลยจะลงแยกกันนะครับ สูตรเก่ากับสูตรชุดนี้นะครับ เราจะนำตัวเลขเด่นนะครับ จากสูตรเก่าที่หาไว้แล้วนะครับ ที่เป็นของสูตรเก่านะครับ ที่ทำไว้แล้วจะนำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ในงวดนี้นะครับ เลขเด่นก็จะได้ไปที่ ในงวดนี้เลขเด่นได้ไปที่เก้ากับศูนย์นะครับ ให้เด่นไปที่เก้ากับศูนย์ แล้วก็จะเน้นไปที่ ตัวที่มีเก้ากับศูนย์นะครับ ครับก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวเด่นตัวเน้นนะครับ เน้นไปที่หกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แปดหนึ่ง นะครับ สำหรับลาวพัฒนาในงวดวันจันทร์นี้นะครับ ก็มาดูกันว่าจะยังเดินดีต่อหรือเปล่านะครับสำหรับสูตร ตัวเลขชุดนี้นะครับ ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับทำสถิติเป็นงวดที่หกนะครับ ครับตัวเลขชุดนี้เป็นชุดไปกลับบนล่างนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับ ไปกลับบนล่างนะครับ จากสถิติในจากสถิติที่ผ่านมานะครับนำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมในงวดวันจันทร์นะครับ ส่วนตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ จะนำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมในคลิปต่อไปนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไม่ต้องกลับนะครับ เลขตัวเลขชุดนี้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ